สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆแบบโบราณโบราณมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำปลาสลิดต้มใบมะขามอ่อนค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำตัวปลาสลิดก่อนเลยค่ะ วันนี้พี่การใช้ปลาสลิดนะคะ ประมาณไซส์กลาง ประมาณสัก5ตัวนะคะ แต่อันนี้เป็นปลาสลิดแดดเดียว เพื่อนๆจะใช้เป็นปลาสลิดเค็มก็ได้นะ เอ้ย ปลาสลิดสดก็ได้นะ เราก็ตัดครีบออกนะคะ แล้วก็หั่นตัวหนึ่งก็หั่นประมาณสัก3ท่อนค่ะ หั่นเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ชามพักเอาไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะคะ ให้หนังเขาตึงๆนะคะ ใส่ชามพักเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปและเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆแต่รับรองว่าอร่อยค่ะ ก็มีปลาสลิดประมาณ5ตัวนะคะ ใบมะขามอ่อนๆก็200กรัมค่ะ ต่อมานะคะกะปินะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยเม็ดก็ประมาณ 10-15 เม็ดนะ รากผักชีก็ประมาณ 2-3 รากค่ะ อันนี้หอมแดงไทย 5 หัวนะคะ เดี๋ยวเราตำรวมกัน แล้วก็หอมแดงจีน 4-5 หัวนะคะ อันนี้เราใส่ในหม้อนะคะ น้ำปลานะคะ ก็ประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ นะคะ น้ำส้มมะขามเปียกก็ประมาณครึ่งถ้วยเล็กๆนะคะ แต่วันนี้พี่การใส่น้ำมะนาวลงไปด้วย จะได้ชุ่มคอ ก็ประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงนี้เราสามารถเพิ่มเติมและลดได้นะคะ เราชิมดูก่อนเอารสที่เราชอบ อุ้ยลืมกะทิค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ วันนี้พี่การใช้กะทินะคะ ประมาณ 500 กรัมค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จัดการทอดปลาสลิดก่อนเลยค่ะ เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆค่อยๆกลับพอเหลืองนะคะ
ให้เขาไปแล้วอ่ะ เราจะไปเราจะไล่
เหลือง แบบเหลืองทองๆเราก็ตักขึ้นพักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน
เงินกูไม่ส่งอ่ะ ร้อนหายอยากเลย
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำกะทิของเรานะคะ พี่การวันนี้พี่การใช้เหลืองประมาณนี้นะคะ เอากะทิใส่หม้อนะคะ เคี่ยวซะก่อน เพื่อสุขอนามัยที่ดี กะทิกล่องนี่เราต้องเคี่ยวนานนิดนึงนะคะ ช่วงเวลาเคี่ยวกะทิยังเดือดอยู่แล้วก็มาตำนะคะ เอารากผักชีใส่ครก ใส่พริกไทยเม็ดลงไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ตามด้วยกะปิค่ะ ส่วนกะทิเวลาเคี่ยวเราก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ้าเขาเดือดแล้วนะคะแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ตำนะคะ แหลกประมาณนี้ค่ะ เราหันกลับมาดูกะทิของเราสิ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่เลยค่ะ หอมแดงค่ะ หอมแดงจีนนะ เราใส่หอมแดงจีนลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ตามด้วยเลยค่ะ น้ำส้มมะขามเปียกค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ แล้วก็น้ำส้มมะขามเปียกค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ชิมรสดูนะคะ เอารสที่เราชอบก่อน เพราะว่าปลาสลิดเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ พักหนึ่งก็เสร็จแล้ว อุยตายลืมใส่ อะไรนะกะปิของเราในที่เราตำไว้เมื่อครู่ โอ้พี่การลืม เกือบจะไม่อร่อยซะแล้วเนี่ย
เมื่อวานไม่เห็นเป็นแบบนี้เมื่อวานจะเป็นเอาตาย
ชิมรสดูนะคะ เอารสที่เราชอบ
โอ้ยเมื่อวานไอ้นั่นก้อนใหญ่
ที่มีการใส่น้ำมะนาวลงไป
ก้อนใหญ่อ่ะมันก็ได้อยู่แล้ว
บางที ใบมะขามไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ
พี่คิดของพี่ไปเอง
แต่เวลาเราใส่ลงไปแล้วน่าจะชุ่มคอมากๆนะคะ แล้วพอเดือดรอบนึงเราก็ใส่ปลาสลิดของเราลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ ใบมะขามอ่อนของเรา ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็เอาทัพพีนะ กดเลยค่ะ กดให้จมเลยนะคะ อันนี้เราจะต้มไม่นานนะคะ แล้วเราพอใกล้ๆสุกแล้วนะคะ เราค่อยปิดเตาแล้วก็ใส่น้ำมะนาวของเราลงไป น่าทานไหมคะเพื่อนๆ
อะ
อร่อยสุด
<laughs> ทุกที
ๆ หอมมากๆเลยค่ะ
เห็นทุกที
ปิดเตาแล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ อร่อยสุดฟินเมนูนี้
เขาจะเต้นไปทำไม
เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ว้าว ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยจะรออะไรนะคะ อันนี้เด็กๆก็ทานได้นะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานดี เพราะว่าไม่เผ็ดค่ะ รสชาติก็กลมกล่อม อันเมนูนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นเมนูสมัยโบราณก็ได้นะคะ ปู่ย่าตายายชอบทำให้กินค่ะ ปลาก็เอามาจากท้องนา เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาสลิดต้มใบมะขามอ่อนของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ